สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนั่นก็คือต้องมาเตรียมของที่จะเอาไปวางไว้พรุ่งนี้ตอนเช้านะ คนอีสานเขาจะเรียกว่าบุญเดือนเก้า ข้าวประดับดิน โดยที่จะมีเจ้าเสี่ยเอ้อเป็นผู้ช่วย แต่ดูแล้วไม่น่าจะช่วยอะไร น่าจะวุ่นวาย ก็เลยต้องรีบจับเข้าเข้ากรงแล้วก็จัดของเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือจะได้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 10 กระทง ก็เอาลงมาวางตอนตี 3 กว่า กลัวมากเลยค่ะ ตอนแรกก็จะพาแมวมาด้วย แต่คิดว่าไม่น่าจะรอดทั้งคนทั้งแมว ก็บรรยากาศมันน่ากลัวค่ะ ก็เลยรีบทำรีบเสร็จ เช้าวันต่อมาวันนี้แม่รับหน้าที่ทำผัดคะน้านะคะ คะน้าอันนี้ฉันซ่อมเองนะทุกคน แล้วก็พะแนงที่เขาให้ไข่ดาว มีไข่ดาวกินกับผัดคะน้าด้วย อร่อยเหลือเกิน มีแมวตัวป่วนอยู่ในนั้นหนึ่งตัวค่ะ เจ้าเสี่ยฟูเรียกแล้วก็ไม่มาสักที ฟูมา ฟูมา ไม่มา สงสัยจะชอบกอตะไคร้แฮง ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นกลิ่นของเจ้าบุญหนุนที่อยู่ข้างบนหลังคา บุญหนุนนี่ก็คือแมวนะทุกคน เป็นแมวตัวผู้น่ารักด้วยนะ เหมือนเจ้าเสี่ยเอ้อเลย ทุกวันนี้เจ้าเสี่ยฟูเป็นตัวป่วนประจำบ้านแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนแล้วจากเจ้าเสี่ยไป๋ ก็คือเรียกมาก็ไม่อยากมา จะเอานิสัยเจ้าเสี่ยไป๋เกินไปแล้วนะ ฉันก็เดินเดินมา ก็ฟู โอ้โห ดูความมันวิ่งสิทุกคน มันไม่ได้รอฉันเลย ขึ้นบ้านมาก็พร้อมที่จะนอนแล้ว ด้วยความที่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเลยนะทุกคน เจ้าเสี่ยเอ้อไม่รู้ว่าเสี่ยเอ้อหนาวหรือว่าอยากมานอนด้วย เพราะว่าวันนี้คือไม่สบายไงทุกคน เหมือนเขาแบบมานอนปลอบใจฉันเลยอะ เดินออกเดินเข้ากี่ครั้งสุดท้ายเขาก็มานอนในผ้าห่มด้วยทุกครั้งอยู่ดี ก็ดูสิจะไม่ให้แพงมันได้ไง ดูความน่ารักความเอาใจใส่ของมันสิทุกคน ตกบ่ายมาแมวเราก็ยังนอนเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนไปก็คืออีแม่มานอนกับเจ้าเสี่ยไป๋ค่ะ เออ ลูกแกนะไม่ได้ตายจากการทำหมันก็จริง แต่มันจะตายจากการที่มันหายใจไม่ออก แกไปนอนทับคอมันนะ เจ้าเสี่ยเอ้อมันก็หลับไม่ได้สนอะไรนะ ไม่ได้สนว่าลูกจะหายใจออกหรือไม่ออก แล้วดูเจ้าเสี่ยไป๋ตื่นแหละ หายใจไม่ออกใช่ไหม ตาเหลือกเลย และถ้าถามว่าอีกสองตัวไปไหน เขาขึ้นไปนอนอยู่บนตู้ค่ะ ไม่สามารถที่จะตามไปถ่ายมาให้ทุกคนดูได้ เพราะว่าไม่มีปัญญาขึ้นตู้เหมือนกัน แล้วดูเจ้าเสี่ยไป๋สิทุกคน ตั้งการ์ดใส่แม่ อย่าเข้ามาใกล้นะ อย่าคิดจะมาหมุนคอไปนะแม่ แล้วเขาก็ได้ย้ายถิ่นฐานออกจากกระบะทองแดงของเจ้าเสี่ยไป๋มานอนผ้าห่มฉันนี่แหละค่ะ เช้าวันต่อมามีแค่เสี่ยไป๋ตัวเดียวลงมาข้างล่างค่ะทุกคน นี่ก็แปลกใจมาก แต่รู้แล้วแหละว่าแมวขี้เกียจลงมา เพราะว่าฝนมันตกไงทุกคน เขาก็คงจะอึดอั้นตันใจแหละที่ไม่ได้ลงบ้านมานาน ดูสิทุกคน เขาก็มานวดให้แม่ แม่ก็บ่นเจ็บ เล็บมันแหลมนะ แม่ก็บอกเจ็บ เจ็บ เจ็บ เด้อ บ่ต้องนวดให้แม่ ขึ้นบ้านปุ๊บไม่ผิดคาดค่ะ สามตัวอยู่ข้างบนตู้ ลาไปกับพวกเขานะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย